ก่อน ไปใช้อันเดิมก่อน
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับ
ค่ะ
ว่าจะใช้กับบ้านอันของเพื่อนนี้ก็เกรงใจเพื่อนเนาะ
เข้าสู่ช่อง
ค่ะ
มันหลายวันเนาะ
จ้ะ
ก็เลยว่าเดี๋ยวจะไปต่อให้ตรงโน้นให้ได้ใช้ชั่วคราวก่อน โดยสายไฟของผมนี่แหละ แต่ว่ามันต้องต่อหลายทอดหน่อยเพราะว่าอันใหญ่ผมเอากลับบ้านแล้ว เหลืออันเล็กๆนี่แหละ
ต่อโอ้ยต่อลายถอดเลย
ไป เดี๋ยวเราไปต่อไฟกัน
อีกขันเอาแซงเจ้าหรอติตัวหรอวะ
ไปถือกล้อง
ถือ
เอาคุณแม่ถือเลยคุณแม่
ก็บุยเปาะยาไปได้
ไปคุณแม่ถือ เดี๋ยวไป
กลมดีๆสองอันยืน ไปโลดสองคนจะเอาคนไปได้จะไปน้ำได้
คุณแม่ถือกล้องให้สั้น
คอยอยู่นี่ละ
คุณแม่มือไหมไปจับกล้อง
กิเลมสอีขันเอาโจนอีขันเอาเซง แอดอยู่นี่นะคะไม่ไปนะ
ผมค่อยมาเก็บสายไฟขึ้น
แอดยานไฟ เข้าไปกันเลย ให้แม่รุดถือกล้องให้ เราก็อยู่ตรงนี้รอนะคะเนาะ
แต่ละวันต้องไปใช้ชาร์จโน้นชาร์จนี่อยู่เนาะ ชาร์จแบตชาร์จอะไรอยู่เนาะ ใช้อยู่นะครับกว่าจะถึงวันนั้นก็ หลังจากเสร็จงานนี้คุณแม่อย่าลืมไปขอบคุณเจ้าของหม้ออันนี้เด้อ ขอบคุณเขาหน่อยเขาช่วยให้เรามีไฟฟ้าใช้มาตั้งนาน
อยู่ตรงนี้รอนะคะ เดินไฟชั่วคราวนะคะเนาะให้แม่รูทใช้ก่อน ก็เป็นสายไฟของ
โอ้เหมือนจะถึงอยู่นะคุณแม่
แอดค่ะเนาะ
เป็นสายไฟที่ผมเหลือไว้ให้แม่ใช้สำรองไว้ก่อน
เดี๋ยวอันนี้เราค่อยมาเอาคืน
เหลือ ถึงอยู่ เดี๋ยวจับไว้นะ มันพันกันหรือเปล่าคุณแม่ไม่พันเนาะ
ไม่ทันค่ะ
โอเค เดี๋ยวเสียบปลั๊ก มันไม่ติดแสดงว่ามันอยู่ตรงนี้แหละ ยังไงก็มาเสียบเอา เออถึงชัวร์ แหมกะว่าไม่ถึงนะตอนแรก
ค่ะเหมือนกันค่ะ
มา ทีนี้ก็เห็นสายเก่าของคุณแม่อยู่ นี่
มันใช้ได้หรือเปล่า
ใช้ได้หรือเปล่าคะเขาดูก่อนค่ะกลัวมันจะรั่วจะอะไร
ได้ ได้อยู่
ได้
อย่าเพิ่งเสียบตอนนะก่อน
นี่
โอ้
มันนี่ค่ะ กลัวมัน
โอ้ โอ้ไม่ได้แล้วตัวนี้นี่
เพราะสายมัน
มีอีกไหม เอานี้ไหม
ไอตัวที่เราเสียงก็ยังมีอยู่ค่ะ
ในตัวที่เราเสียบนะ ตัวเมื่อวานเนี่ย
เอาข้างในค่ะ
ต
เดี๋ยวัเอาตัวตะลุ
วที่เมื่อวานเนี่ย นี่เดินไฟให้คุณแม่ได้ใช้ชั่วคราวก่อน อันนี้เอาขึ้นสักหน่อยไหม มันจะได้ <coughs> พ้นมือเด็กหน่อย
ยังไม่ถึงนะคะ ตัดตรงนี้ออกเลย เพราะมันเป็นสายต่อ
ระวังไว้ก่อนหันมันมีไฟหรือยังเปิดระบบไฟหรือยัง
ยัง
สายต่อ ตัวนี้
นี่เด้ปักนี่
สายตัวนี้น่าจะไม่ได้นะ
อันนั้นนะทิ้งเลยแต่นายอันนั้นอย่าเอามาใช้อันตราย
ค่ะ
เอาบอกว่าอันตรายก็ยังจะใช้ นี่เพิ่นเก็บมาเนี่ย
ตัวนี้ดีกว่าเพราะว่า ตัวนี้มันดีกว่า มันไม่เป็นในตรงช่วงนี้เฉยๆ ที่สายมันวิ่งเข้ามา
อันนี้ก็ดีอยู่นี่
โอ้
โอ้อันนี้ไม่ดีแล้วนี่
มัน
อ้าวก็เมื่อกี้เองพูดเนาะเจ้าก็หลงเนาะเจ้าก็ได้เอาไปทิ้งขยะ
ลง
ค่ะ
เห็นไหมล่ะความประมาทนี่ เอาทิ้งขยะเลยน่ะ
ตัวนี้มันไม่ดีเฉยๆใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ
แม่ไม่ได้ไปใช้อะไรบอกตัวนี้
ไม่ได้เอาไปใช้เพราะว่ามันเสียบไม่ได้เพราะไอ้ตรงหลอดนี้มันขาด
อ๋ออันนี้ก็ต่อได้อยู่
ไม่นะคะที่ไม่ใช้ก็ตัดต่อจากนั่นเลยค่ะ
ต่อตรงนี้เนาะ
ค่ะ
โอเค อันนี้ต่อให้ตรงนี้เลย
ตัวนั้นมันโผล่
อันนี้ตัดออกเลยนะตัวนี้นะ
ค่ะค่ะ เพราะว่า มันดูตั้งแต่เมื่อวานแล้วมันไม่น่าจะได้ตัวนั้นมันสายทอง มันออกมาโผล่ออกมา
ต่อไฟชั่วคราวนะคะให้เพิ่นใช้ก่อน โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ